Motorola แมวเก้าชีวิตแห่งวงการนวัตกรรม
Hello Moto.
เพราะนี่คือผู้ให้กำเนิดมือถือเครื่องแรกของโลกที่ผ่านศึกแห่งความชอกช้ำมานับครั้งไม่ถ้วน ถูกแบ่ง ถูกปล้น ถูกขาย แต่ยังไม่หายไปไหน อะไรทำให้ Motorola ยังไม่ตาย และยืนหยัดอยู่ได้ในสมรภูมิมือถือ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Motorola อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าโมโตไม่ได้เริ่มต้นจากสมาร์ทโฟน แต่เริ่มในปี 1928 โดยพี่น้องตระกูลแกวิน ต่อมาในปี 1947 ได้ใช้ชื่อเป็น Motorola ที่มาจากคำว่า Moto ที่แปลว่ารถยนต์ และ Victrola ที่แปลว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียง สื่อถึงวิสัยทัศน์อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ พวกเขาสร้างชื่อด้วย Walkie Talkie ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และอุปกรณ์สื่อสารยานอพอลโล 11 ที่ช่วยให้ทั้งโลกได้เห็นภาพนีล อาร์มสตรองตอนเหยียบดวงจันทร์อีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ Motorola ถูกจดจำมากที่สุดเกิดขึ้นในปี 1973 เมื่อวิศวกรของพวกเขาที่ชื่อมาร์ติน คูเปอร์ ได้ประดิษฐ์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือโทรศัพท์แบบพกพาที่ไม่ต้องต่อสาย แต่กว่าจะได้พัฒนาต้นแบบให้กลายเป็นสินค้าที่สามารถวางขายได้จริงนั้น กลับต้องใช้เวลาอีก 10 ปี และเงินกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนในปี 1984 Motorola จึงวางขาย DynaTAC 8000X ซึ่งเป็นมือถือเครื่องแรกของโลก ก็คือหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องใหญ่เวอร์ แถมรู้ไหมคะว่าใช้เวลาชาร์จตั้ง 10 ชั่วโมง แต่โทรได้แค่ 30 นาที ราคาก็อยู่ที่เกือบ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็แสนกว่าบาทเลยล่ะค่ะ แม้ว่าจะแพงแล้วก็ดูเทอะทะนะคะ แต่ต้องบอกว่านี่เป็นการปฏิวัติที่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นค่ะ โดยมี list รอซื้อนับพันรายการเลยนะคะ ด้วยนวัตกรรมแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ Motorola ได้กลายเป็นผู้นำตลาดโทรศัพท์มือถือระดับโลกเลยค่ะ โดยในช่วงปี 1993 พวกเขาครองตลาดมือถือมากกว่าครึ่งเลยทีเดียว แถมยอดขายก็พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องด้วย จุดสูงสุดของ Motorola คือการเปิดตัว Razr V3 ในปี 2004 โทรศัพท์ฝาพับที่บางเพียง 13.9 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าบางกว่ามือถืออื่นๆในยุคนั้นถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ด้วยดีไซน์สวยหรูทำจากอลูมิเนียมมีกล้องถ่ายรูปและเล่นเกมได้ เสียงริงโทน
Hello Moto.
ได้กลายเป็นเสียงที่คนทั้งโลกรู้จัก และ Razr V3 ขายดีถึง 130 ล้านเครื่อง กลายเป็นโทรศัพท์ที่ขายดีที่สุดก่อนยุคสมาร์ทโฟนจะมาถึง ด้วยราคาเปิดตัวที่ 499 ดอลลาร์ เท่ากับ iPhone รุ่นแรก Razr จึงกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากมี และแสดงให้เห็นว่า Motorola คือผู้บุกเบิกที่ทำให้โลกก้าวสู่ยุคแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนอย่างแท้จริง แต่ความรุ่งโรจน์นี้นะคะกำลังจะถูกแทนที่ด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวต้นเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคลิปโนเกียที่ระดาเล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือการเปิดตัว iPhone ในปี 2007 ค่ะ ที่ทำให้โลกโทรศัพท์มือถือเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนอย่างแท้จริง และ Motorola ก็ไม่ได้ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ดีเท่าไหร่นัก ปัญหาใหญ่คือความสำเร็จของ Razr ที่ทำให้บริษัทเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ฝ่ายบริหารเค้นกำไรจากผลิตภัณฑ์เดิม แทนที่จะลงทุนวิจัย เน้นแค่ปรับดีไซน์ เปลี่ยนสี เพิ่มฟีเจอร์นิดหน่อย จริง ๆ แล้ว Motorola เขาก็มี Motorola Q ในปี 2006 นะคะ ที่ใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟน แต่ว่าขาดอยู่ 2 สิ่งสำคัญค่ะ ก็คือหน้าจอสัมผัสและ App Store เมื่อคู่แข่งหันไปใช้ Android Motorola เองก็ยังลังเลอยู่ จนกระทั่งเมื่อปลายปี 2009 จึงได้เปิดตัว Motorola Droid แต่ก็ไม่ได้ตรงใจกับผู้บริโภคเท่าที่ควรนะ การตัดสินใจช้าทำให้ส่วนแบ่งตลาดดิ่งลงจาก 22%ในปี 2006 เหลือแค่ 6%ในปี 2009 จึงได้เกิดวิกฤตการเงินอย่างหนัก จนในปี 2011 จึงต้องแยกบริษัทออกเป็น 2 ส่วน นั่นคือ Motorola Solution ที่ทำด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร และ Motorola Mobility ที่ทำเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ แต่ต่อมาปี 2012 เกิดดีลสุดช็อกที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อ Google ประกาศซื้อ Motorola Mobility ด้วยมูลค่าสูงถึง 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องบอกว่าสูงกว่ามูลค่าตลาดของบริษัทเป็นอย่างมาก ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นค่ะ นักวิเคราะห์ต่างก็งงกับการตัดสินใจนี้ แต่ Larry Page ซึ่งเป็น CEO ของ Google ตอนนั้นนะคะ ก็ยืนยันว่านี่เป็นการซื้อบริษัทที่มีนวัตกรรม รู้สึกแปลกๆไหมคะเพราะต้องบอกว่านี่คือละครฉากใหญ่ของธุรกิจเทคโนโลยีเลยทีเดียว จริงๆ เงินหลักหมื่นล้านนะ Google เขาจ่ายไม่ถึงหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ได้ไปนั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าภายใต้การบริหารของ Google พวกเขาได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Moto X และ Moto G แต่เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า 2 ปีต่อมา Google ได้ขาย Motorola ให้กับ Lenovo บริษัทยักษ์ใหญ่คอมพิวเตอร์จากจีน ด้วยราคาเพียง 2,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ขาดทุนไปกว่า 75% เลยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Google เก็บสิทธิบัตรส่วนใหญ่ของ Motorola ไว้กับตัวเอง และยกให้ Lenovo เพียงแค่ 2,000 รายการจากทั้งหมดกว่า 17,000 รายการทำให้หลายคนก็เริ่มอ๋อแล้วว่า Google ก็ไม่ได้สนใจธุรกิจมือถือเลย แต่ต้องการสิทธิบัตรเพื่อปกป้อง Android จากคดีฟ้องร้องโดย Apple และ Microsoft แม้จะดูเหมือนขาดทุนมหาศาลนะคะ แต่ทุกคนลองคำนวณดูนะคะ Google ไม่ได้ขาดทุนมากอย่างที่คิดค่ะ เพราะได้ทั้งสิทธิบัตรกว่า 15,000 รายการ ได้เงินคืนจากการขายธุรกิจอื่นมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และใช้ขาดทุนสะสมหักภาษีอีก ต้นทุนจริงก็ต่ำกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็เป็นเพียงรายได้แค่ไม่กี่วันของ Google ในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อ Lenovo ซื้อ Motorola ในปี 2014 สิ่งแรกที่เขาทำก็คือประกาศว่านี่คือวันแห่งการเกิดใหม่ในงานเปิดตัวที่ปักกิ่งค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาของ Motorola ในตลาดจีนอีกครั้ง หลายคนมองว่านี่เป็นการตัดสินใจที่เสี่ยง เพราะตลาดสมาร์ทโฟนจีนมีการแข่งขันที่สูงมาก ทั้งจาก Apple เอง Samsung แล้วก็แบรนด์ท้องถิ่นอย่าง Xiaomi Huawei แล้วก็ Vivo ด้วยค่ะ แต่มีชายคนหนึ่งที่มองเห็นศักยภาพของ Motorola นั่นก็คือ ซาจิโอ บูเนียผู้บริหารที่อยู่กับบริษัทมามากกว่า 20 ปี ด้วยประสบการณ์ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขายที่เม็กซิโกทำให้เข้าใจตลาดเกิดใหม่ได้เป็นอย่างดี พอในปี 2018 บูเนียก็ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการ และนำพาบริษัทกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง และนี่คือ 3 ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่า แม้ไม่เหลืออะไร แต่ทำไม Motorola ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ในตลาดมือถือ แม้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ต้องลำบากดิ้นรนอะไรมากมาย ประเด็นที่ 1 ราคาคือจุดแข็ง Motorola รู้ดีว่าสู้กับ iPhone หรือ Samsung ในตลาดบนไม่ได้ แต่พวกเขามีจุดแข็งด้านราคาประหยัด บูเนียกเลยหันมาจับตลาดที่กำลังเติบโตในอินเดียและละตินอเมริกา ที่ผู้บริโภคยังต้องการมือถือคุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้ เขาเข้าใจตลาดเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะเคยทำงานอยู่ในเม็กซิโกมานาน ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขาย พวกเขาได้เปิดตัวรุ่นใหม่ของ Moto G และ Moto E ราคาประหยัดที่ใช้งานได้ดี พร้อมระบบ Android แบบบริสุทธิ์ไม่มีซอฟต์แวร์เพิ่มเติมที่ไม่จำเป็น ผลคือ Motorola กลายเป็นแบรนด์มือถืออันดับต้นๆในละตินอเมริกา มียอดขาย Moto G ทะลุ 200 ล้านเครื่อง และที่น่าตกใจนะคะก็คือว่าพวกเขาขึ้นมาเป็นแบรนด์มือถืออันดับ 3 ในสหรัฐอเมริกา ด้วยส่วนแบ่งการตลาดกว่า 10% เลยทีเดียว ประเด็นที่ 2 ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว แม้จะสูญเสียสิทธิบัตรไปมากมาย แต่สิ่งที่ Motorola ยังมีคือความเชี่ยวชาญในการผลิตอุปกรณ์สื่อสาร ที่สั่งสมมาเกือบศตวรรษ พวกเขาจึงกลับมาโฟกัสที่ DNA ดั้งเดิม คือการสร้างมือถือที่ทนทาน แข็งแรง มีคุณภาพสูง ซึ่งมีรากฐานมาจากการผลิตอุปกรณ์สื่อสารสำหรับกองทัพ บูเนียกและทีมวิศวกร มุ่งพัฒนาสมาร์ทโฟนที่ทนน้ำ ทนฝุ่น แบตเตอรี่อึด คุณสมบัติที่ผู้ใช้ต้องการจริงในชีวิตประจำวัน พวกเขาเพิ่มนวัตกรรมเรียบง่ายแต่มีประโยชน์ เช่นเขย่ามือถือเบาๆก็เปิดไฟฉายได้ หรือหมุนข้อมือ2ครั้งก็เปิดกล้องได้ ซึ่งผู้ใช้ชื่นชอบตรงนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเขายังรักษา Android แบบบริสุทธิ์จากยุค Google ไว้ ไม่เพิ่มซอฟต์แวร์ที่ไม่จำเป็น ทำให้เครื่องทำงานได้ไหลลื่น แล้วก็อัปเดตได้เร็วกว่าแบรนด์อื่นด้วยค่ะ Lenovo ฉลาดพอที่จะเห็นคุณค่าของความเชี่ยวชาญนี้ จึงให้อิสระแก่ Motorola ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แทนที่จะกลืนแบรนด์ทั้งหมด ดังที่ Rick Osterloh ประธานในขณะนั้นกล่าวว่า เราไม่ได้พยายามจะเป็นอีกคนหนึ่งในตลาด แต่เราต้องการสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างและมีความหมายนั่นเอง ประเด็นที่ 3 การกลับมาของตำนาน ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว บางครั้งการนำอดีตกลับมาปรับใหม่ก็กลับสร้างกระแสได้เหมือนกันนะคะ Motorola ฉวยโอกาสนี้ในการฟื้น Razr ในรูปแบบของสมาร์ทโฟนจอพับได้ในปี 2019 กลยุทธ์นี้ผสานความทรงจำกับเทคโนโลยีล้ำสมัย สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะราคาสูงแต่ก็ขายหมดอย่างรวดเร็ว ทำให้เห็นว่าแบรนด์ยังมีพลังดึงดูด และสำคัญไปกว่านั้นนะคะ การกลับมาของ Razr ทำให้ Motorola มีตัวตนในตลาดพรีเมียมอีกครั้ง และในปัจจุบันนะคะก็ยังพัฒนารุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ และตรงนี้ก็พิสูจน์ว่า Motorola เข้าใจมรดกของแบรนด์และใช้ประโยชน์ได้อย่างชาญฉลาดอีกด้วย ต้องบอกว่า Motorola คือบริษัทที่ถูกมองว่าจะล้มตายไปแล้วหลายครั้ง แต่พวกเขายังคงอยู่และกลับมาอย่างแข็งแกร่ง ปัจจุบันแยกเป็น 2 บริษัทที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือ Motorola Solution ที่มุ่งเน้นโซลูชันด้านความปลอดภัยสำหรับองค์กร และธุรกิจสมาร์ทโฟน Motorola ภายใต้การบริหารของ Lenovo นั่นเองค่ะ แม้ยังเผชิญความท้าทายมากมาย แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวของ Motorola ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์บริษัทเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าของการอยู่รอดในโลกธุรกิจที่ไร้ความเมตตา ในวันนี้เราอาจนิยามได้ว่า Motorola คือแมวเก้าชีวิตแห่งวงการนวัตกรรม แม้พวกเขาจะเกือบล้มมาแล้วตั้งหลายครั้ง ถูกแบ่งแยก ถูกซื้อขาย ถูกปล้นสิทธิบัตร แต่ก็ยังฟื้นคืนชีพได้เสมอ เพราะพวกเขาไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์ แต่ขายแก่นแท้ของนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ผู้ใช้จริง ๆ ติดตามเรื่องราวที่จะพาคุณไปไขความลับ ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจแห่งโลกนวัตกรรม กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ